สวัสดีค่ะ คลิปที่แปดนะคะ อันนี้จะเริ่มต้นอันแถวใหม่นะคะ หนึ่ง สอง สาม โซ่สาม แล้วก็ F ค่ะ แบบนี้นะคะ แล้วก็โซ่ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นี่นะคะ แล้วก็ F แล้วก็โซ่ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นี่นะคะ โซ่ห้าค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วก็ F แถวนี้จะเป็นแบบนี้นะคะ มันก็จะเป็นเหมือนกันกับอันนี้นี่โซ่ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า Quand t'as fini, on va à la télé un tout petit peu.
J'y vais, j'y vais, j'y vais, quand t'as fini, tu vas.
หนึ่ งสองสาม สี่ ห้า แบบนี้นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า น้องปลาลองตองดองเซ็กมินุตนี่นะคะ แล้วก็โซ่ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า F โซ่ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อ่า แล้วเข้าตรงนี้นะคะ โซ่ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ก็ F สอง ได้แบบนี้นะคะ แถวนี้จะได้แบบนี้ แล้วก็อันนี้จะได้เหลือห่วงห่วงเดียวของของลายสับปะรดนะคะ ถักไปจนถึงจุดบรรจบนะคะ เจอกันค่ะ บรรจบนะคะ จุดบรรจบ โซ่ห้ามาแล้วก็มาจิ้มตรงนี้นะคะ แล้วก็ C นะคะ ปั๊บ ก็โซ่สอง โซ่สาม หนึ่ง สอง สาม F ค่ะ โซ่ห้า เก้า F นะคะ หนึ่ง F สอง F สาม F สี่ F ห้า F หก F เจ็ด F แปด F เก้า F นี่นะคะ โซ่ห้าค่ะ สอง สาม สี่ ห้า สอง F หนึ่ง F สอง F นี่นะคะ โซ่ห้า สอง สาม สี่ ห้า แล้วก็ X อันนี้จะมา X แค่นั้นนะคะ ตรงที่สับปะรดเนาะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า สอง F อ่า แบบนี้นะคะ จะได้แบบนี้นะคะ อันนี้จุดเริ่มต้นของเรา โซ่ห้าค่ะ สอง สาม สี่ ห้า เก้า F สอง F สาม F สี่ F ห้า F หก F เจ็ด F แปด F เก้า F นะคะ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ก็ถักแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ ถักวนไปเลยค่ะ เจอกันที่จุดนี้นะคะ จุดครบรอบ บรรจบ จุดบรรจบนะคะ เป็นแบบนี้นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ก็จิ้มไป สี่นะคะ ปั๊บ โซ่สาม หนึ่ง สอง สาม F โซ่ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า F โซ่หนึ่ง F โซ่หนึ่ง F โซ่หนึ่ง นี่นะคะ จุดแรก จุดแรก F โซ่หนึ่ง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  F นี่นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า สอง F ค่ะ แบบนี้นะคะ โซ่ห้า สอง สาม สี่ ห้า นี่นะคะ จิ้ม X ลงไปค่ะ โซ่ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า F สอง โซ่ห้า X F โซ่หนึ่ง โซ่หนึ่ง F F โซ่หนึ่ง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  F แล้วก็โซ่ ก็ F แล้วก็โซ่ ก็ F โซ่ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า สอง F แบบนี้นะคะ โซ่ห้า สอง สาม สี่ ห้า แล้วก็ X นี่ค่ะ ถักไปจนครบรอบนะคะ บรรจบแล้วมาเจอกันเนาะ นี่ค่ะ บรรจบนะคะ โซ่ห้า แล้วก็มา C ค่ะ จิ้ม C ปั๊บ หนึ่ง สอง สาม F โซ่ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ก็ F โซ่สอง F โซ่สอง F โซ่สอง โซ่สอง หนึ่งสอง สอง หนึ่ง สอง นี่นะคะ หนึ่งสองสามสี่ห้าโซ่ห้า แล้วก็สอง F นะคะ อ่า ตรงนี้แล้วนะคะ ตรงนี้โซ่สามนะคะ หนึ่งสองสาม F ค่ะ จะได้เป็นแบบนี้นะคะ นี่อันแรกเนาะ หนึ่งสองสามสี่ห้า อีกสองอีกสองโซ่สอง โซ่สอง หนึ่งสอง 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 ใครทำได้ถึงไหนแล้วเอามาให้ดูบ้างนะคะ ลงใน inbox ของเพจนางรักโครเชต์ก็ได้ค่ะ หรือมีอะไรถามได้นะคะ หรือใครจะแนะนำอะไร วิดีโอเสียงเบาเสียงค่อย ถักช้าไปเร็วไปบอกได้นะคะ แนะนำกันมานะคะ สองสามสี่ห้า หรือใครอยากจะทำเสื้อตัวไหน แต่ว่านางมีในใจแล้วคลิปต่อไปเสื้อตัวต่อไป เดี๋ยวจะมาโหวตกัน นี่นะคะ โซ่สาม แล้วก็ สอง F อ่า เป็นแบบนี้นะคะ แถวนี้จะเป็นแบบนี้นะคะ ถักวนไปเลยค่ะ มาเจอกันที่จุดนี้นะคะ บรรจบนะคะ หนึ่ง สอง สาม โซ่สามนะคะ แล้วก็จิ้ม C หนึ่ง สอง สาม F โซ่ห้านะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า X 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 นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า โซ่สอง เอ F สอง แล้วก็โซ่หนึ่งค่ะ แล้วก็ F สอง ได้แบบนี้นะคะ โซ่ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า X โซ่ โซ่ห้า แล้วก็ X หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า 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 F สอง นี่นะคะ โซ่หนึ่ง แล้วก็ F สอง โอเค เพื่อนๆถักไปแบบนี้นะคะ ถักวนไปค่ะ ได้แบบนี้ เจอกันที่จุดเดิมนะคะ บรรจบบรรจบ นี่นะคะ ถึงบรรจบนะคะ โซ่ห้า แล้วก็ สอง F หนึ่ง F สอง F นี่นะคะ โซ่หนึ่ง จิ้มลงไปแล้วก็ C ขึ้นมาค่ะ ปั๊บ โซ่สาม หนึ่ง สอง สาม ก็ F หนึ่งค่ะ ปั๊บ อย่างนี้นะคะ โซ่ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า X โซ่ห้า X โซ่ห้า X หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า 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 X โซ่ห้า สอง สาม สี่ ห้า แล้วก็ตรงนี้นะคะ F คาไว้นะคะ แล้วก็ คาไว้ แล้วก็รวบ นี่นะคะ เป็นแบบนี้เนาะ นี่สอง F คาไว้แบบนี้ ก็รวบปั๊บ จะได้เป็นแบบนี้นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า X โซ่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 ห้า
Maman, tu sais que je suis allergique des fleurs?
Bah, peut-être.
Je suis allergique des fleurs, moi je suis pas allergique des feuilles.
D'accord, oui. Donc c'est quoi? Pourquoi je peux pas mettre les fleurs dans la maison? F คาไว้นะคะ F คาไว้ รวบ F คาไว้ F คาไว้ รวบ โซ่ห้า ทีนี้ก็ถักตามผังลายไปได้เลย เหมือนเดิมถักแบบนี้นะคะ ถักจนรอบ แล้วก็มาเจอกันที่จุดบรรจบค่ะ นี่จุดบรรจบตรงนี้นะคะ ถึงจุดบรรจบแล้วนะคะ โซ่ห้าผ่านมาแล้วเนาะ ทีนี้ก็อย่างนี้นะคะ คาไว้ คาไว้ รวบ แล้วก็มาเอาตรงนี้นะคะ จิ้ม ซี ปั๊บ นี่นะคะ เอาใหม่ เอาตรงนี้ เอาตรงนี้นะคะ หาที่จิ้มก่อน อึ๊บ นี่นะคะ ติดกล้องจิ้มยาก ทีนี้เราจะทำเป็น V ใช่ไหม อันนี้โซ่ห้า อันนี้เป็นโซ่ห้า เอาเป็นโซ่เก้าค่ะ หนึ่ง สอง สาม อันนี้เป็นได้สามแล้ว อีกหนึ่งเป็น บวกห้าเป็นแปด เป็นเก้า อืม สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า นะคะ โซ่เก้านะคะ แล้วก็ X ค่ะ อ๋อ โซ่แปดก็แล้วกัน จะได้ไม่ จะได้ไม่งง โซ่แปดนะคะ เอาโซ่แปดเนาะ เพราะว่า เพราะว่านี่ห้า แล้วก็อันนี้เป็นจากฐานเป็นแปด แล้วก็ X หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า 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 X นะคะ เราจะได้ห่วงของสับปะรดนี้นะคะ หนึ่งห่วง สองห่วง สามห่วง สี่ห่วง ห้าห่วง นะคะ ตรงนี้เราจะได้ห่วงของสับปะรดห้าห่วงนะคะ โซ่ห้า แล้วก็นี่นะคะ จิ้มตรงนี้ แล้วก็โซ่หนึ่งแล้วก็ F ไปนี่นะคะ F หนึ่งโซ่หนึ่ง F หนึ่ง F โซ่หนึ่งแล้วก็ F นะคะแล้วก็โซ่ห้า แล้วก็ X หนึ่งสองสามสี่ห้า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 นี่นะคะ จุดนี้ก็เหมือนเดิม F แล้วก็โซ่หนึ่ง แล้วก็ F นี่นะคะเป็นแบบนี้เนาะ แถวนี้จะเป็นแบบนี้ ไว้มาเจอกันที่จุดนี้ค่ะจุดบรรจบเนาะ อ่าถึงจุดบรรจบแล้วนะคะ นี่โซ่ห้าเนาะนี่โซ่ห้า แล้วก็ F ตรงนี้นะคะ F ตรงนี้ แล้วก็โซ่หนึ่งแล้วก็นับไปสามค่ะหนึ่งสองสามเอาสาม F ตรงนี้นะคะ ปั๊บ ทีนี้ก็โซ่สาม แล้วก็ F ตรง ที่เดิมในจุดเดิมนะคะเป็นแบบนี้นะคะ ทีนี้โซ่ห้าหนึ่งสองสามสี่ห้า X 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 หนึ่งสองสามสี่ห้านะคะ ตรงนี้นะคะ จิ้มเข้าไปตรงนี้เนาะ สอง F นะคะ แล้วก็โซ่สามหนึ่งสองสาม จิ้มเข้าไปสอง F โซ่ห้าหนึ่งสองสามสี่ห้าอย่างนี้นะคะ X หนึ่งสองสามสี่ห้า X หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามสี่ห้า X หนึ่งสองสามสี่ห้า X หนึ่งสองสามสี่ห้า X หนึ่งสองสามสี่ห้าแล้วก็นี่นะคะ
Voilà, j'ai fini les légumes.
เก่งมาก F หนึ่ง F สอง โซ่สาม
Maintenant, les sucreries.
แบบนี้นะคะ แถวนี้จะได้โซ่ของ ห่วงของสับปะรดอยู่หนึ่งสองสามสี่สี่ห่วงนะคะ นี่นะคะ เป็นแบบนี้เนาะ วนไปค่ะ วนวนถักถักวนวนจนถึงจุดนี้นะคะ จุดครบรอบมาเจอกันนะคะ